วันนี้เรามีสินค้าใหม่มาแนะนำเป็นเสือหมอบตัวใหม่นะครับจากค่าย Richter Bike นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างครับ เสือหมอบทรงอเรารุ่น Echo Bike นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องจุดเด่นของเขากันก่อนนะครับตัวเฟรมนะครับตัวเฟรมตัวนี้จะเป็นตัวเกรดท็อป Aluminium นะครับซีรีส์ที่เขาใช้คือจะเป็นตัว 6061 นะครับผมตัวนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับตัวเฟรมตัวนี้ก็จะเป็นเฟรมแบบว่าตัวซ่อนสายด้วยนะฮะ ทำออกมาได้เรียบเนียนสวยงามเลย ทั้งตัวเฟรมนะครับตัวตะเกียบตัวนี้ก็จะให้เป็นตัว Aluminium มาเลยหลักอาน stem แฮนด์ทั้ง3เซตนี้ทั้ง3ชิ้นนี้นะครับก็จัดเซตมาให้ครับเป็น Aluminium มาเลยเรียกได้ว่าคุ้มๆกันเลยนะครับผมตัวสีตัวนี้ก็จะเป็นสี metallic นะครับตัวนี้จะเป็นเกรดสูงเลยนะครับเห็นความแวววาวนะครับแล้วก็เนื้อสีที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ชุดเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ของ Sensah นะครับ20 speed ตัว shifter ของเขานะครับจะเป็นแบบว่าก้านเดียว การ up shift เกียร์นะครับ down เกียร์ก็จะเป็นแบบก้านเดียวใช้งานได้ง่ายครับตัวนี้เข้าเกียร์ได้ง่ายเลย ตัวสับจานของเขาตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าของตัว Sensah เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นตัวของ Richter นะครับเป็นตัวของ Richter พร้อมติดตั้งที่เป็นตัวกระโหลกกวงมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นจานอัปเกรดมานะครับสวยงามเลยพร้อมกับตัวจานเนี่ยจะเป็นขนาดนะครับอยู่ที่ 50/34 ฟันนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ compact นะครับมาตรฐานที่เรียกว่าคนปั่นเสือหมอบเรียกว่านิยมใช้กันมากนะครับตัวนี้ชุดหลังของเขานั้นอย่างแรกตัวตีนผีตัวนี้ก็จะเป็นตัวของตัว Sensah นะครับส่วนตัวเฟืองที่เขาติดตั้งให้มาก็จะเป็นตัว10 speed นะครับขนาดฟันจะอยู่ที่ 11/28 ฟันนะครับผมตัวนี้ที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นล้อแบริ่งนะครับ ดูความลื่นไหลของเขาได้นะครับตัวนี้ลื่นไหล smooth มากนะฮะ เฟืองไปแล้วล้อไปแล้วมาดูเรื่องของตัวขอบกันบ้างครับตัวขอบตัวนี้ จะเป็นขอบ Aluminium นะครับผมความหนาความสูงของขอบอยู่ที่30 มิล ต่อมาเรื่องของตัวยางตัวนี้ก็จะเป็นยางของเฉาหยางนะครับจะเป็นขนาดไซส์อยู่ที่700 คูณ 25 C นะครับตัวนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะครับ จะเหมาะมากๆกับการใช้งานตามท้องถนนของบ้านเรานะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งน่าสนใจคือเรื่องของตัวเบรกนะครับ ตัวเบรกตัวนี้ติดตั้งมาเป็นระบบดิสเบรกนะครับหน้าหลังเลยนะฮะจะเป็นตัวใบดิสที่ให้มาถึงขนาด160 มิลเลยนะครับตัวนี้ถือให้มาใหญ่เลยแล้วก็สามารถหาซื้ออัปเกรดปรับเปลี่ยนได้ง่ายด้วยนะครับมาดูเรื่องอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของตัวไซส์กันบ้างนะครับตัวไซส์นี้จะมีด้วยกันทั้งหมดถึง3ไซส์นะครับก็จะมีไซส์ 46 48 แล้วก็ 50 นะครับผม ส่วนเรื่องตัวสีก็อย่างที่บอกเป็นสีเกรด metallic ใช่ไหมครับก็จะมีด้วยกันถึง4สีนะครับก็จะมีสี เทา ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาตัดสีฟ้าสวยมากๆเลยแล้วก็จะมีสีดำ แดงแล้วก็สีตัวเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลตัวนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์พิเศษเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม น้ำหนักของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณนะครับ 9.9 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ลองดูครับ หากใครสนใจเจ้าเสือหมอบทรงออราวที่เป็นตัวดิสตัวนี้นะครับ สามารถดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Richter Bike ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมตัวนี้